สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้แม่หมูก็ได้มาที่บ้านบ่าวเฒ่าคือเก่านะคะ ก่อนจะออกไปทำงานข้างนอกเนาะค่ะมื้อนี้แม่หมูได้ยินว่ามี เอฟ ซี เนาะค่ะเพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทาง ฝันที่เป็นจริงเนาะค่ะกับมาเร็วมาให้บ่าวเฒ่าของแท้เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาของฝันที่เป็นจริง เพิ่นได้มากก็คือ เจ็ดห้ากับแปดห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เข้าทั้งล่างทั้งบนงวดนี้มาถามเบิ่งเนาะค่ะว่า
หนาวมาไม่ไร
เอา
หนาวนะครับผม
คือมายืนฟิงแดดอยู่ในบ้าน
อากาศหนาวท่านผู้ชมได้ยิน
สวัสดีค่ะ
ก็ได้ยินเสียงอย่างออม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 มาสวัสดีท่านผู้ชมครับพอดีอยู่หน้าบ้านก่อนออกเดินทาง นะครับฝิงแดดมันเท่าเดินมายืนอบอุ่นร่างกายก่อนพี่น้องมันเย็นแน่
ค่ะ
นะครับเนาะ จังไรก่อนไม่มูว่าอย่าง
เอาคือได้ยินว่า เอฟ ซี ทางใดส่งอัน ฝันที่เป็นจริง
อันนี้ครับผม
กำลังดังเด้
มือว่าน
ค่ะ
อ่าเพิ่นส่งมาให้นะครับผม เอฟ ซี ก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นเด้อท่านผู้ชมนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลอ่าขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นส่งมาให้เพิ่นว่านะครับอ่าอ่าผู้ที่เพิ่นถูกนำเนี่ยฝันที่เป็นจริงนะครับผมว่ามันเจ็ดหาครับแปดหาด้วยครับ ห้าเจ็ดห้าแปด
โอ้ห้าเจ็ด
กับห้าเก้านะครับผมฝันที่เป็นจริง
ค่ะ
ฝันเป็นจริงนะครับอืม
โอ้ฝันเป็นจริง
ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นห้าเจ็ดกับไปบนห้าแปดมาแปดหาล่างแต่ว่าเป็นชุดเลขท้ายสองตัวนะครับท่านผู้ชม
บ่หลายชุดบ่หลายโต
สามสามคู่
สามคู่โอ้
สามคู่นะครับแต่ว่าเพิ่นว่าเน้นล่าง งวดที่แล้วหาเจ็ดไปบนน้ำนะเพิ่นว่าเป็นเลขท้ายสองตัวและก็เอ่อ
ค่ะ
มาเร็ว นะครับมาเร็วที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ
กำลังฮิต
<laughs> พอดี
<laughs>
เอฟ ซี เพิ่นก็ส่งมาให้เพิ่นมาตัวนี้ใบนี้น่าจะเป็นใบจริงนะครับ
ค่ะ
ได้มาแล้วเพิ่นส่งมาให้เพิ่นก็ส่ง ชุดย้อนหลังมาให้เบิ่งนำนะครับก็ขอบคุณ ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับเนาะขอบคุณเจ้าของข้อมูลพร้อมนะครับผมให้เครดิตเพิ่นนำนะครับเนาะกับสำหรับ
ค่ะ
ตัวเลขของฝันเป็นจริงและก็มาเร็ว นะครับท่านผู้ชมอากาศเย็น
อืมค่ะ
นะครับอากาศเย็นไปเดี๋ยวไปอยู่ข้างใน
ค่ะ <laughs> เออ ไปยังเจ๊ เจ๊เดือนเพิ่นมาร้านค้าค่ะท่านผู้ชม อุ้ยดอกไม้ เอาอันนี้เหี่ยว อันนี้เหี่ยวแล้ว มันถืกแดดเนาะค่ะท่านผู้ชมมันเหี่ยว ตัวนี้ยังสดงาม ค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขนำกัน
อากาศเย็น นะครับอากาศเย็น
เริ่มหนาวแล้ว
มาเบิ่งน้ำกัน
หนาวก็หนาววูบวาบเทียเดียว
ครับผมขออนุญาตท่านผู้ชม
แต่งตัวซะก่อน
ครับขออนุญาตขออนุญาตเด้อครับผมบ่ว่ากัน
พอดีมาบ่าวเฒ่าเพิ่นกำลังแต่งตัวพอดีเพิ่นมาฟิงแดดแม่หมูกันย่างเห็นก็เลยย่างมาเลยค่ะท่านผู้ชม
อากาศ อากาศเย็นสองมือแล้วพี่น้อง
<laughs> ค่ะ
นะครับก็ดีอยู่เบ้าถอมักอากาศเย็นๆนั่นสิแหละครับผม อากาศเย็นก็สบายนะครับอากาศร้อนเหนียวโตพี่น้อง อากาศเย็นก็สบายแน่ นะครับ อากาศร้อนเหนียวตัว นะครับผม เอาเดี๋ยวให้เบิ่งอ่าชุดที่เพิ่นส่งมาให้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมชุดที่เพิ่นส่งมาให้นะครับผมอันนี้ฝันเป็นจริงนะครับ
ฝันเป็นจริง
ฝันเป็นจริงเห็นไหมครับผม
งวดก่อน
กับงวดวันที่สิบหกธันวาคมงวดที่ผ่านมานะครับผม
ค่ะ
ผลว่าเลขท้ายสองตัวนะครับชุดนี้จะเป็นชุดหาจองลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
โอ้สามคู่
สามคู่อ่าสามคู่อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับผมของงวดที่แล้วแล้วก็
ค่ะ อืม
อ่าม้าเร็ว
มาเร็วเดี๋ยวนี้กำลังเป็นกระแสกำลังฮิต
อ่าอันนี้ม้าเร็วนะครับของงวดที่แล้วคนส่งมาให้
โอ้ แปดห้าตรงๆเลย
นะครับผมอ่าแปดห้านะครับอ่าเพิ่นก็ส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ วันนี้ได้ส่งมาแล้ว
ส่งมาแล้วนะครับส่งมาให้แล้วนะครับฝันเป็นจริงกับหมาเร็วเพิ่นมาใบแท้ที่พี่น้องใบจริง
อืม ของแท้
ใบจริงท่านผู้ชมนะครับจังมาเบิ่งน้ำกัน <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับให้เครดิตเพิ่นนำนะครับฝันเป็นจริงนะครับแล้วก็ขอบคุณหมาเร็วนะครับให้เครดิตเพิ่นนำท่านผู้ชมก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับแล้วขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าแบ่งปันนะครับแบ่งปันสมาชิกแบ่งปัน
อืม ค่ะ
เอฟ ซี นะครับผมเอา
เอาค่ะผู้ชมขอบคุณเจ้าของคลิปนะคะ
อ่า
ข้อมูลที่เพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้
แมนขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นฝันเป็นจริงเอามาเบิ่งชุดที่เพิ่นส่งมาให้
เบิ่งไปนำกันงวดนี้จะเป็นจั่งใด วันนี้ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วครับใส่ละอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อเพราะว่าบ่าวเฒ่าไม่ได้เขียนบ่าวเฒ่าไม่ได้เขียนบ่าวเฒ่าจะลงให้อย่างนี้เลย
ค่ะ
นะครับเอากลับมาทั้งปีก็ได้ก็จะยื่นให้ไอ้อืม
เอา เอาค่ะผู้ชม อันนี้ของ
แม่หมูก็ได้อ้อม <laughs> เออ
<laughs> ย่านท่านผู้ชมบ่เห็น ค่ะ สามตัวเนาะสะ สามตัวมีเจ็ดสอง ห้าสอง ห้าศูนย์
ท่านผู้ชม
ค่ะ
ฝันจะเป็นจริงบ่คือตรงความฝันบ่าวเฒ่าเลย
เนาะ เจ็ดสองนี่ไหม
นะครับผมเจ็ดสองนี่ครับได้ลอตเตอรี่ไว้หลายเลยพี่น้องเอ้ยหาไว้เด้อนี่ครับเพิ่นว่าเลขท้ายสองตัวนะครับเลขท้ายสองตัวแคปหน้าจอตั้งกล้องเอาตั้งกล้องให้เพิ่นตรงๆให้เพิ่นแคป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเจ็ดสองห้าสองห้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อหน้ามาเพิ่นว่าหน้ามาคือ
เจ็ดสองห้าสอง
เจ็ดสองกับห้าสองหน้ามานี่อันของงวดที่แล้วหน้ามาคือห้าแปดกับห้าเก้ามาห้าแปดเห็นไหมครับผม
อืม
อ่าเห็นไหมครับหน้ามานะครับ
ฝันเป็นจริง
ฝันหนึ่งงวดที่แล้วห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเพิ่นว่าตัวเน้นคือหน้ามาคือห้าห้าแปดกับห้าเก้านะครับอันนี้เพิ่นว่านี่ครับเจ็ดสองห้าสองหน้ามาคือห้าอ่าเจ็ดสองกับห้าสองแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชมฝันเป็นจริงนะครับขอบคุณ เอฟ ซี เนี่ยครับเพิ่นส่งมาให้นะครับขอบคุณ
ค่ะ
เอฟ ซี นะขอบคุณครับให้เครดิตนะครับเจ้าของข้อมูลเด้อนะครับขอบคุณหลายๆฝันเป็นจริงให้เครดิตเพิ่นนำนะพี่น้องเนาะครับอ่ามาเร็วทีนี้ มาเร็วนะครับผม อ่ามาเร็ว เอาท่านผู้ชม นี่ครับ
นี่ค่ะงวดที่ผ่านมา
อ่าเอฟซี ก็รองวดที่ผ่านมานะครับ
แปดห้าตรงๆเลย
แปดห้าตรงๆล่างเอางวดนี้พี่น้อง รุ่นน้ำกัน ครับ
อู้ เอาก็ตรง
ตรงกันเลย
ตรงกันกับฝันเป็นจริงเนาะ
ครับ ฝันบ่าวเฒ่านั่นจะเป็นจริงว่าพี่น้อง
ค่ะ <laughs>
นี่แหละครับบ่าวเฒ่าก็ไปหาลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่จองไว้เลยนี่ครับ
จองมาขึ้น
ไปเอามาขึ้นไปเอาแล้วนะครับไปเอามาแล้วนี่ครับเจ็ดสอง จะว่าจังมาตรงกันคักแท้ นะครับใบที่เพิ่นให้สี่สองกับยูยูด้วยครับผมแต่ว่าเพิ่นว่าใบนี้ใบนี้น่าจะเป็นใบจริง
ค่ะ อืมใบนี้ของแท้
นะครับ ใบนี้น่าจะเป็นใบจริงนะครับเจ็ดสอง นะครับ
อืม
อ่ามาเร็วนะครับผมเห็นไหมครับ อันของงวดที่แล้วนะครับผมก็มีหลายงวดอยู่ที่เพิ่นส่งมานี่ครับผมงวดสิบหกพฤศจิกา ครับงวดสิบหกกับหนึ่งสี่นะครับผม
โอ้งวดสิบหกก็เข้า
แล้วก็งวดอ่าหนึ่ง หนึ่งธันวาเก้าหนึ่งเห็นว่า
โอ้ เข้ามาหลายงวดแล้วตัวนี้
อืมเข้ามาสามงวดแล้ว
ค่ะ
เข้ามาสามงวดแล้วนะครับ สิบสี่นะครับมาเร็วนะครับหนึ่งธันวา
อันนี้มาเร็ว ค่ะ
แล้วก็สิบหกธันวา แล้วก็สามสิบธันวานี่ครับผม
อืม เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเนาะค่ะ
อ่า
มาเร็ว
ครับผมอันนี้มาเร็วนะครับผมเจ็ดสองตัวเดียว
เจ็ดสอง ค่ะ
เอา อ่า ฝันเป็นจริง แคปหน้าจอของฝันเป็นจริงบัดเนี่ยเพราะไงไม่ไงเพิ่นแคปเอา
อ่าท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะฝันเป็นจริงสามคู่
ครับ ครับผม หน้ามาคือเจ็ดสองกับห้าสอง
ค่ะ เจ็ดสองห้าสองห้าศูนย์
ครับ
ตัวที่หน้ามาคือเจ็ดสองกับห้าสองนะคะท่านผู้ชม
สามคูโอ้มาตัวที่บ่าวเถ่าเมื่อคืนนี้ไปเอาลอตเตอรี่เจ็ดสองกับห้าศูนย์
แม่น บ่แม่นตาหาบ่แม่นตาหาสอง
บ่เอาตัวกลับได้เอาตัวตรงๆเลยเจ็ดสองกับห้าศูนย์บ่ได้เอาแต่ห้าสองเพราะว่าห้าสองไอ้
อืมค่ะ ค่ะ
ปูนนสวรรค์ดับไหมแม่นบ่
โอ้
ปูนนสวรรค์มาดับห้าสอง
เออแม่น
ท่านผู้ชมจะไปถามเนี่ย
ห้าสองเจ็ดศูนย์
ถามแม่หมูก็ได้หรอก
หนึ่งหก
ถามไม่ลืมหลดคือว่าเจ็ดศูนย์เออ
แม่หมูแม่หมูลืม
นะครับเอาขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยพี่น้องเด้อให้เครดิตเพิ่นนำครับฝันเป็นจริงกับม้าเร็วแล้วก็ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งมาให้นะครับก็เลยได้คุยกับเพิ่นก็เลยว่าจะลงแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับเนาะ
ค่ะเพื่อจะได้โชคนำกันเนาะ
อ่าขอบคุณหลายๆขอบอ่าน้องพี่น้องเนาะ
ค่ะ ก็บ่หลายบ่หลายตัวบ่หลายชุดเนาะค่ะคุณผู้ชม
อ่าครับ
มาเร็วก็แค่เจ็ดสองคู่เดียว
ผู้เดียวฝันเป็นจริง
ค่ะ
เจ็ดอ่าเจ็ดสองห้าสองห้าศูนย์สามคูหน้ามาคือเจ็ดสองกับเจ็ดสองกับห้าสองตัวเน้นเพิ่น
ห้าศูนย์ค่ะสามคู่ค่ะ ค่ะ
เอาให้โชคให้หมานพี่น้อง บรรยากาศดีบ้านเฮากับ เอฟ ซี ที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะพี่น้องเนาะให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อครับผมมาพักผ่อนช่วงปีใหม่มาหาพ่อหาแม่นะครับร่ำรวยนะครับให้โชคดีได้เงินในทองนะครับผม เอาสุขภาพแข็งแรงครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะบ่าวเฒ่าแล้วก็ขอบคุณเจ้าของเจ้าของข้อมูลเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ โชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ